วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังวันอังคารครับ อังคารที่ 9 ธันวาคม วันนี้แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหยิบมาวิเคราะห์กัน 9 คู่เลย เอาละครับไปลุยกันเลยครับ คู่แรกครับอินเตอร์กับลิเวอร์พูลก็คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่เราแจกเสื้อฟุตบอลในหมู่บ้านด้วย คู่นี้ผมเลือกเป็นตัวเน้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรรศนะตัวเน้นตัวนี้เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านนะครับเรทเนี่ยมาอินเตอร์เหนือกว่า 0.25 ผมว่าเรทเบานะคู่นี้เรทค่อนข้างเบาหากดูฟอร์มลิเวอร์พูลนาทีนี้นี่โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าอินเตอร์มิลานเองเนี่ยที่ผลงานดูดีและหล่อๆอยู่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยหากไปเจาะดู 4 เกมแรกเนี่ยเจอทีมอ่อนหมดเลยนะครับมาเจอทีมแข็งเกมล่าสุดที่เจอแอตมาดริดแพ้เลย เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวมาว่ากันครับว่าเจอลิเวอร์พูลแล้วจะเอาตัวรอดได้หรือไม่สำหรับอินเตอร์นะฮะเดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านนะตัวนี้กดรับในลิงก์กันได้เป็นตัว VIP ครับส่วนไครัตอัลมาตี้กับโอลิมเปียกอสโอลิมเปียกอสบุกไปเหนือกว่า1ชั้นนะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่เตะเร็วใน UCL นะเตะ 4 ทุ่มครึ่งเตะกันที่ประเทศคาซัคสถานตอนนี้เนี่ยที่ไครัตเนี่ย อุณหภูมิจะติดลบ 20 นะฮะเป็นน้ำแข็งเตะบอลไม่ได้ คู่นี้เลยย้ายไปเตะกันที่เมืองหลวงนะครับก็ยังพอไหวอยู่ที่แอสตานาทางไครัตก็จะเดินทางประมาณ 1,200 กิโลส่วนทีมเยือนเดินทาง 6,000 กิโลนะครับเพราะว่าต้องเดินทางจากกรีซมานะส่งผลต่อเรื่องของร่างกายแน่นอนนะสำหรับโอลิมเปียกอสแล้วก็โอลิมเปียกอสโปรแกรมค่อนข้างถี่นะครับหลังจากเบรกทีมชาติมาเนี่ยพวกเขาเตะ 2-3 วันเตะเกมนึงมาโดยตลอดเลยครึ่งเดือนละก็เลยมองว่ามีผลแน่ในเรื่องของสภาพความฟิตนะครับวันนี้เจ้าบ้านจะใส่ยับเลยเพราะตอนนี้คว้าแชมป์ลีกไปแล้วก็ไม่มีภารกิจใดๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเจ้าบ้านจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับทีมเยือนถึงแม้ทีมเยือนจะทรงบอลดีกว่าก็ตามเรทมาแพงไปหน่อยครับให้เชียร์เจ้าถิ่นไครัตอัลมาตี้ มาเยือนเหนือกว่าลิสบอน2ชั้นนะครับต้องชนะได้3ประตูมันแพงนะแต่ว่าหนล่าสุดเจอกันเนี่ยนานมาแล้ว 7-1 นะครับบาเยิร์นถล่มก็เกิน 10 กว่าปีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่จิตวิทยาเนี่ยลิสบอนเป็นรองเยอะนะครับแต่ลิสบอนปีนี้ลุยบอร์เกสทำดีมากเพียงแต่ประสบการณ์เนี่ยหากเทียบกับพวกตัวของบาเยิร์นที่เล่นในบ้านเอาง่ายๆกับบาเยิร์นยิงเชลซีได้3ประตู แบบไม่สะทกสะท้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่ายากครับที่หลายๆทีมจะรอดไปจากที่อาริอันส์อารีนาได้เรทมาก็สมน้ำสมเนื้อแล้วครับให้เชียร์ทัพเสือใต้ครับลุ้นแมตช์3อตาลันตากับเชลซีครับเชลซีบุกไปเหนือกว่า 0.25 เชลซีเนี่ยเป็นบอลเน้นรายการใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่ในลีกเนี่ยเกมเล็กๆบางทีก็จัดตัวแปลกๆอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็หลุดกันไปแต่พอเป็นรายการที่ต้องเน้นหรือแมตช์บิ๊กแมตช์หรือลอนดอนดาร์บี้อะไรพวกนี้พวกเขา ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับรายการนี้พวกเขาเน้นนะครับเห็นได้จากผลงานที่ผ่านมาเลยขนาดบาร์เซโลนายังโดนยิง3ประตูนะฮะก็ยิงไม่หยุดนะเชลซีเพราะพวกเขาเน้นจริงๆครับวันนี้จะบุกไปชนะอตาลันตาที่ไม่ได้ทำโดยกาสเปรินีได้นะครับให้เชียร์เชลซีสเปอร์เหนือกว่าสลาเวียปาร์ค 1.25 ยังมองไปที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกอยู่สเปอร์สถิติยอดเยี่ยมนะเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก22 เกมในบ้านของสเปอร์ไม่แพ้เลยนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดแข็งเลยถึงแม้ภาพใหญ่ในฤดูกาลนี้โดยรวมดูแย่แต่ถ้าเจาะเฉพาะใน UCL และเล่นในบ้านไว้ใจได้ให้เชียร์สเปอร์ครับทีมเยือนค่อนข้างอ่อนเนี่ยปีนี้ส่วนบาร์ซ่าเหนือกว่าแฟรงก์เฟิร์ต 2.25 ก็ยังชอบไปที่บาร์เซโลนานะแฟรงก์เฟิร์ตเสีย 4 5 6 ลูกนี่เรื่องปกติไปแล้วเกมรับท็อปเบอร์เลอร์ทำไม่ได้จริงๆครับเห็นได้ชัดเลยว่า เตะไปรวมทุกรายการเนี่ยจะ20 เกมแล้วนะแต่การเสียประตู 4-5 ลูกอยู่แบบเนี้ยมันบ่งบอกเลยนะครับว่า มันแก้ด้วยระบบไม่ได้แล้วครับอาจจะต้องแก้ด้วยการซื้อผู้เล่นใหม่ในแนวรับนะฮะเพราะฉะนั้นครับมันยังคงจะดำเนินแบบนี้ต่อไปครับ เพราะฉะนั้นเจอกับทีมที่เกมรุกดีที่สุดทีมหนึ่งในโลกอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยใส่บาร์ซ่าได้เลยครับเรทมาก็แน่นอนครับเหมือน ส่งสัญญาณนะฮะว่าอาจจะยิงกันขาดให้ใส่บาร์ซ่านะครับ ยูนิยงซังกิโรเจอกับมาร์เซยครับมาร์เซยบุกไปเหนือกว่า 0.25 ครับมาร์เซยนี่ทำเป็นเล่นไปจะไม่ได้เข้ารอบเอานะครับวันนี้จำเป็นต้องชนะให้ได้ส่วนยูนิยงนี่ก็คือวันนี้ก็หลังพิงฝาเหมือนกันการเสีย 11 ประตูจาก 3 เกมบ่งบอกทุกอย่างของยูนิยงครับว่าเกมรับในเวทียุโรปเนี่ยต้านใครไม่ค่อยอยู่นะฮะเกมนี้มาร์เซยน่าจะทำได้ครับพวกเมสันกรีนวูด นะฮะพวกโอบาเมยองพวกนี้เก่าอยู่แล้วนะครับประสบการณ์เยอะน่าจะเจาะได้ไม่ยาก ให้ใส่ OM ครับส่วนโมนาโกครับเหนือกว่ากาลาตาสราย 0.25 วันนี้ปอป็อกบานี่อาจจะได้ลงตัวจริงเลยนะ แล้วก็สถิติเมื่อเจอกับทีมจากตุรกีเก่งมากครับโมนาโกมักจะทำได้ดีพอเราเจอทีมตุรกีเนี่ยชนะ 80% นะจาก 5 เกมที่ผ่านมา วันนี้ทำได้อีกครับเพราะทีมเยือนเนี่ยไม่ถนัดเจอกับทีมจากลีกเอิงอยู่แล้วด้วยนะมาเยือน 11 หนหลังนะที่เยือนทีมจากฝรั่งเศสชนะได้แค่ 2 ครั้งเองนะครับให้ใส่โมนาโกส่วน PSV กับแอตมาดริดเป็นตัวเน้นประจำวันเดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านครับสามารถกดรับในลิงก์กันได้และนี่คือทั้งหมดครับเน้นเนื้อกับที่นี่ครับฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ